โอเคครับท่าน
การประเมินรสชาติโดยเชฟ 200 คนจาก
ครับ
20 ประเทศ
ปกโพ
มองเฟลอได้รับรางวัล Superior Taste Award 3ปีซ้อน
ปก โพวัดระฆังครับท่าน
มองเฟลอน้ำแร่ที่เชฟระดับนานาชาติแนะนำ
เป็นพระที่ หาดูยาก
มองเฟลอ
มากๆครับท่าน พระชาวบ้านครับ
สนับสนุนโดยตังถังเช่าพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากใบถั่งเช่า
องค์นี้ถ้าอยู่ในมือเซียนครับท่าน โอ้โห
ครีมก้ามเอพี
รับรองว่าท่าน
ทำให้รอยแตกลายแลดูจางลงครีมก้ามเอพี
ทะลุ10 ล้านติดครับท่าน
ชุ่มชื้นแบบ 3 in 1
ท้าได้เลย
คุณไปบอกคุณพับได้ไงว่าเราคบกัน ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ฉันก็แค่อยากจะไปคุยกับคุณพับ
ได้ครอบครองของนี้มา
ว่าเรื่องเราสองคนอะมันลงเอยกันหรือเปล่า
3 ปีแล้วครับท่าน
พวกคุณมีพิรุธอะคุณไม่บอกฉันเลยแล้วนี่ถ้าฉันไม่ไปคุยกับคุณพับนะ
ใช่ ผมกับคุณพับมีอะไรกันนะ
คุณว่าไง
ปกโพวัดระฆังครับ
คือ ผมรักคุณพับ แล้วคุณพับเขาก็
หนึ่งเดียวในตองอูเหมือนกันครับท่านองค์นี้
ทำแบบนั้นกับผมอะ
ท้าเลยครับท่าน
ทุเรศ
ใครอยากเจอองค์จริงก็ดูในเฟซได้เลยครับท่าน
คือ โอเคผมรู้ว่ามันไม่เหมาะสม
ต่อทางเฟซผมได้เลยครับท่าน
แต่ผมรักคุณพับ แล้วผมก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้
ครับ